เพราะบอลปกติเราจะไม่เหนื่อยเข้าใจไหมถ้าเราเซตบอลจะมาเราจะไม่เหนื่อยแต่ถ้ามึงวิ่งไล่บอลตั้งรับตลอดเวลาเหนื่อยแรงด้วย บิวบอลให้ได้ให้บอลมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาบอลให้อยู่กับเราเนี่ยจะมีเรายืมตัวบ้างตอนนี้
ไอ้มาร์คไอ้เอ็มคอยปิดพื้นที่ตรงนี้ แม็กสองข้างคอยอ่านตัววิงเหมือนเดิมคอยอ่านตัววิงเหมือนเดิมอย่าเพิ่งหุบเข้าไปในอ่านตัววิงอย่างเดียวโอเคปะ
ต้องไป
มาเลยเสียงคอบอลให้เริ่มเสียงคอบอลเลย
คอบอลในเสียง ลูกกลางอากาศ set piece อ่ะไอ้มาร์ค set piece มึงเล่นทุกลูกเลยมึงไม่ต้องรีบเลยรอเพื่อนเข้าตำแหน่งค่อยเล่นไม่ต้องรีบเลย จนกว่ามันจะเป่านกหวีดค่อยเล่น รอเพื่อนเข้าตำแหน่งดีค่อยเล่น
10 คนยังไงเราก็สู้ได้
บอลอย่าตกบอลอย่าตก ตาดีแล้ว
มาอ้อมให้เพื่อนหน่อยเร็ว
นิดเดียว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 
ขึ้นไปก่อนการจะ
มาเร็ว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 
เอาเว้ย
ทำได้ไหมเนี่ย10 คนเนี่ย ทำได้ไหม ได้ไหม
ได้
NKC
สู้ เอาไว้ มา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 เอา
ทุกๆครั้งเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆครั้งแม้ไม่เป็นอย่างไร แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวันทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย เธอยังไร้ วินาทีที่หัวใจ เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนไว้ดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าว แต่ยังไม่ต้องรอสักครั้
เกมก็มึงอย่าเพิ่งไป direct อย่าเพิ่งไป direct หลังลาย ถ้ามึงไม่บิวกันอ่ะพื้นที่หลังลายไม่เปิดแน่นอนมึงไป direct กันจังหวะแรกอ่ะพื้นที่หลังลายไม่เปิดแน่นอนเร็ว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  เอาละครับจริงเอ้ยหน้าที่อีกแล้ว ไอ้ตาลปากแห้งที่หายเลย ทำอะไรมาวะ เมื่อวานก็เปิดบอลไม่ขึ้นอ่ะ บอลไม่ใช่แล้วคุยกันปารีกับตาลใครต่ำใครสูง ไม่ใช่ว่ายิงคู่กันนะเว้ย
ถ่ายรูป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 
เดี๋ยวได้แชมป์แล้วไม่ต้องเสียใจดีแล้ว เยี่ยมแล้วเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยเนี่ยประสบการณ์ชีวิต
แชมป์แล้ว
ทำได้แล้วสุดยอดแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยใครไม่ได้อย่างงี้ ชนะกันดิ ต้องร้องแล้ว มาดีแล้วไม่เป็นไรนี่แหละลงแก้ตัวแล้ว
คิว 1 2 3ส่งงานครับ
เชิญครับอาจารย์นัทคอนเทนต์ครับ
เอาอีกนะ
อันนี้ปิดได้เลยใช่ไหมได้ปิดได้เลย
พี่เขาเป็นศิษย์เก่าเลยพี่เขามาให้กำลังใจวันนี้
ครับไอ้ โอ้ในฐานะของรุ่นพี่ศิษย์เก่า มีรุ่นไอ้รุ่นน้องที่เป็นศิษย์เก่า ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคน ที่ช่วยกัน สานฝัน ซุ่มรุ่นพี่ชุมนุมฟุตบอล สุผู้สุคน ซุ่มมวยก็เคยผิดหวัง ถ้าเด็กน้อยรุ่นหลังถ้ารุ่นน้องว่าสานต่อสุปี จนเมื่อวานมื้อนี้ซุมโมเฮ็ดได้แล้ว ไอ้บ่มีหยังหลายขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน
ป้าชื่นป้าจะทำอะไรก็ทำไปเนี่ยไป